แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะไอซอพติก สาม มิติเฉพาะบุคคลเพิ่มคุณภาพชีวิตได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะสามมิติไอซอพติกเฉพาะบุคคลสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนในวัย สี่สิบ ปีจนถึง ร้อย ปีได้อย่างก้าวกระโดด เพราะว่าสามารถที่จะทำให้คนในวัย สี่สิบ ถึง ร้อย ปีเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสายตายาวระยะใกล้ หรือไม่ว่าจะเป็นสายตา สั้น ระยะไกล สายตายาวระยะไกล สายตาเอียงระยะไกล ไปจนถึงสายตายาวระยะใกล้ หรือตาเขซ่อนเร้น คนเหล่านี้เมื่ออายุ ข้างย่างเข้า สี่สิบ ความสามารถในการมองเห็นชัดทุกระยะในเสี้ยววินาทีก็จะหายไป แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะ ไอซอพติก สามมิติเฉพาะบุคคลสามารถที่จะช่วยทำให้คนในวัย สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย ปีกลับมามองเห็นได้ชัดทุกระยะในเสี้ยววินาทีอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด โดยไม่ต้องใช้สมองฝืนเพ่ง เป็นผลทำให้คุณภาพการทำงานของสมองโดยรวมทั้งระบบเนี่ยดีขึ้นสุขภาพก็พลอยดีขึ้นไปด้วย แล้วก็ทำให้มีเรี่ยวมีแรงไม่อ่อนล้า คุณภาพการทำงานดีขึ้น คุณภาพการใช้ชีวิตกับครอบครัวหรือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็ดีขึ้น มีพลังเพิ่มขึ้น ทำงานได้มากขึ้นเร็วขึ้นแต่เหนื่อยน้อยลง
ก็คือเอาง่ายๆว่าแว่นตาเนี่ยมันมี ความสำคัญส่งไปถึงสมองโดยตรงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ เพราะว่าคนเรามองดูด้วยตาแต่มองเห็นด้วยสมอง ถ้าเกิดว่า เมื่อดูด้วยตาแล้วภาพไม่ชัด นะครับ สมองส่วนการมองเห็นรับภาพไม่ชัดสมองก็จะสั่งให้เพ่งหรือฝืนเพ่ง เมื่อเพ่งแล้วชัดก็จะฝืนเพ่งอยู่อย่างนั้นทำให้สมองส่วนควบคุมการมองเห็นทำงานหนัก เมื่อสมองส่วนควบคุมการมองเห็นทำงานหนักเนี่ยก็จะทำให้สมองส่วนอื่นๆมีประสิทธิภาพลดลงก็คือจะมีความสามารถลดลง
ไปด้วย ค่ะ
ถ้าเป็นในกรณีที่ถ้าเป็นมาก ก็อาจจะมีอาการปวดตาปวดหัว ปวดขมับปวดท้ายทอยลงบ่าลงไหล่ แล้วก็เป็นเหตุทำให้สมองส่วนที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายมีประสิทธิภาพในการทำงาน น้อยลง ทำให้บางครั้งนี่ก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยคล้ายกับเป็นโรคต่างๆด้วยครับ
ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยจะสบายตัวปวดหัวปวดไหล่บางทีอาจจะไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณทำงานหนักอย่างเดียวนะคะลองเช็คเกี่ยวกับค่าสายตาดูถ้าอยากจะลองเช็คที่ก็มาที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK ได้นะคะเปิดทุกวันพุธจนถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบโมงจนถึงหนึ่งทุ่มตรงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ